เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 เมษายน คริสตศักราช 2015 คณะกรรมการคาทอลิกเพื่อศาสนสัมพันธ์ แผนกคริสตศาสนจักรสัมพันธ์ และกลุ่มเสวนาคริสตศาสนจักรสัมพันธ์ภาคตะวันออก สังฆมณฑลจันทบุรี จัดงานสังสรรค์วันปัสกาขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนชีพขององค์พระเยซูเจ้า ณ คริสตจักรพระพรศรีราชา
เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อกันระหว่างพี่น้องคริสเตียนและพี่น้องคาทอลิก ภายใต้ชื่อกลุ่มการเสวนาคริสตศาสนจักรสัมพันธ์ภาคตะวันออก จัดให้มีการฉลองวันปัสการ่วมกันทุกๆปี เป็นโอกาสดีที่พวกเราได้มาพบปะสังสรรค์กันในวันนี้
โดยมีพระสังฆราชซิลวิโอ สิริพงษ์ จรัสศรี และศาสนาจารย์อภิชาติ กาลวันตวานิช เป็นประธาน ร่วมกับบรรดาพี่น้องคริสเตียนและคาทอลิกเข้าร่วมทั้งสิ้น 97 คน